ทำไมล่ะ
คือ คุณควรจะพักผ่อนนะคะ
แล้วก็ปล่อยให้เธอกับ เขา เปลี่ยนแปลงทุกอย่างในร้านฉันตามอำเภอใจอย่างนั้นเหรอ
เราไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรเลยค่ะ แต่วันนี้จะมียูทูบเบอร์มาถ่ายอาหารร้านเรา
ยูทูบเบอร์ไม่มาแล้ววันนี้ จะให้สินธรโทรไปยกเลิกการถ่ายทำทั้งหมด
คุณควรจะดีใจไม่ใช่เหรอคะ ที่จะมีคนมาช่วยโปรโมทร้านเรา
ฉันไม่ต้องการลูกค้าที่มันจากรสชาติอาหารของฉัน แล้วก็ลูกค้าที่มากินอาหารที่ร้านฉันเพราะกระแสแรงเชียร์ฉันไม่ต้องการลูกค้าแบบนี้
แต่คุณก็รู้ดีว่าร้านเราแทบจะไม่มีลูกค้าแล้ว
แต่งั้นฉันก็จะปิดร้านถ้าหากว่าทำไปแล้วมันไม่มีกำไร
อย่าพูดเล่นแบบนี้นะคะ
ฉันพูดจริง และฉันบอกกับเธอหลายครั้งแล้ว ฉันยอมปิดร้านนี้ซะดีกว่าจะเปลี่ยนแปลงร้านฉันให้เป็นเหมือนร้านอาหารข้างถนน
ฉันไม่เข้าใจคุณเลยจริงๆ ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วย
ถ้านายไม่ต้องการให้เรามาช่วยในนี้ เราไปก็ได้ แต่ว่าไม่น่าจะทำให้ไอ้เรื่องมันใหญ่โตไปเลย
นายทำชีวิตเราพังไปครั้งหนึ่งแล้ว และครั้งนี้นายก็ต้องการจะมาทำลายชีวิตฉันอีกครั้งหนึ่ง และนายก็ทำสำเร็จแล้วด้วย
นายไม่เคยยอมรับว่าตัวเองผิดเลยนะ
จะให้ฉันยอมรับผิดยังไงฉันต้องโทษนายที่เพราะก่อนหน้านี้เราอยู่กันอย่างมีความสุขจนกระทั่งนายปรากฏตัวมาที่นี่
นายน่ะมีความสุขไปคนเดียวแต่คนอื่นเขามีความสุขหรือเปล่าที่จริงแล้วเน่ะคนอายุอย่างเราเนี่ยควรจะเป็นสะพานให้คนรุ่นใหม่เขาข้ามไปตามเป้าหมายของเขาอยู่ดีๆนายก็ตามเขาเป็นไฟเผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเดิน
เราควรจะทอดตัวเป็นสะพานให้ใครเขาเหยียบย่ำข้ามผ่านไป
บัว ซอแก้ว แล้วก็ลูกชายนาย ทุกคนเขามีเป้าหมายเขาปรารถนาที่จะเดิน แต่นายสามารถจะช่วยเขาได้แต่นายไม่ทำ